สวัสดีครับ ผมพงศการแก้วมณประเสริฐ ผู้ช่วยอาจารย์สาขาวิชาการจัดการธุรกิจการบินและการขนส่งมหาวิทยาลัยรังสิตครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงกิจกรรม Walk in Open House ของสาขาวิชากันนะครับ โดยที่จัดขึ้นเพื่อ ให้อธิบายเกี่ยวกับหลักสูตรวิชาของสาขานะครับ รวมไปถึงกระบวนการต่างๆ ในสาขาวิชาว่าเรามีการเรียนการสอนอย่างไรบ้างนะครับ และกิจกรรมที่น้องๆจะได้เจอในกิจกรรม Walk in Open House นี้นะครับ หลักๆก็คือจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสาขาวิชาของเรานะครับ ว่ามีหลักสูตรอะไรบ้าง รวมไปถึงการ บริการทางอากาศหรือว่า passenger service นะครับผม รวมไปถึงการอำนวยการบิน การวางแผนการบินนะครับของ Flight Operation นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือขาดไม่ได้เมื่อเราขึ้นเครื่องบินแล้วนะครับผมจะต้องมีการเรียนรู้เกี่ยวกับการเปิดปิดเครื่องบินด้วยเช่นกันนะครับ จะได้รู้ถึงน้ำหนักแรงที่ใช้นะครับผม และสถานีสุดท้ายนะครับ ก็คือสถานีเกี่ยวกับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น หรือว่า ซี พี อาร์ นั่นเอง น้องๆทุกคนที่ได้มาสัมผัสกิจกรรม จะได้เรียนรู้จริงๆ สัมผัสจริงๆ และได้เจอกันที่มหาวิทยาลัยรังสิตครับผม
ถ้าผู้โดยสารถามว่ามีมีอะไรให้พี่กินบ้างวันนี้ เราบอกว่ามีเมนูปลากับเมนูไก่สายการบินต้องให้ระบุมาก่อนล่วงหน้าก่อนการเดินทางสอนอะไรกันบ้างนะครับ
มาจากโรงเรียนอ่างทองปัทมโรจน์วิทยาคมค่ะ ได้มาเรียนรู้แล้วก็ฝึกทักษะเบื้องต้นเกี่ยวกับ คณะนี้ค่ะ เช่นการบริการบนเครื่องบิน การรักษาความปลอดภัย การเดินทางบนอากาศเส้นทางค่ะ ชอบ การบริการค่ะ รู้สึกสนุกค่ะ แล้วก็รู้สึกดีที่พวกพี่ๆ เป็นกันเองมาก แล้วก็ให้ความรู้เยอะเลยค่ะ อนาคตของหนูคืออยากเรียน การบินค่ะ ที่มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ
ในการบินจากเครื่องบินนั้นจะต้องใช้เวลาในการบินอย่างน้อยคือ เก้าสิบ และในหลักสูตรของเราเองเนี่ยทุกคนต้องสอบแบบ จะฝึกแอร์บัสลักษณะคล้ายๆแบบเดียวกันจะเล็กจะใหญ่
มาจากโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทยค่ะ หนูชอบกิจกรรมอธิบายพวกเส้นทางการบินค่ะ มันมันมีอะไรที่แบบเยอะกว่าที่หนูคิดอะค่ะ ได้ลองเปิดประตูเครื่องบินแล้วก็ได้ลอง ซี พี อาร์ แล้วก็ บริการผู้โดยสารบนเครื่องบินค่ะ อย่างเช่นการเสิร์ฟน้ำสนุกค่ะ เพราะว่ามีกิจกรรมที่เยอะแล้วก็ไม่น่าเบื่อค่ะ พี่ๆแล้วก็อาจารย์ก็ เป็นกันเองมากค่ะ
มีสายวัดความดันนะครับ มีแอมบู มีปั๊มนะครับ จังหวะถูกนะพอขึ้นสีเขียวบินเร็วมาก อาจจะผิดบ้าง น้องผู้หญิง หัวนมมา
มาจากเขมสิริอนุสรณ์ค่ะ วันนี้ก็ได้ฟังพี่เขาพูดเรื่องแบบการบริการบนเครื่องแล้วก็เส้นทางแบบการขนส่งแล้วก็ทางเดินอากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะชอบส่วนตัวหนูชอบในแบบการบริการบนเครื่องค่ะก็ประประทับใจที่แบบมาแล้วแบบสนุกค่ะที่แบบเหมือนที่คิดไว้แล้วพี่ๆก็เป็นกันเองมากๆค่ะสนใจอยากเข้าเรียนสาขาการบินค่ะอยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ
อยากเรียนเกี่ยวกับ แอร์ค่ะเหมือนกันค่ะ
อยากเรียนกับแอร์เกี่ยวกับแอร์เหมือนกันค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนค่ะที่แบบมาแล้วแบบเป็นกันเองแล้วก็แบบช่วยสอนแบบตอบแบบทุกคำถามเลยแล้วก็อ่าขอบขอบคุณค่ะ
นี่คือเว็บไซต์ ทำยังไงอ่าเรียนเข้ามา เออ ต้องข้างล่าง ก่อนจบกิจกรรมมีของสองชิ้นแรกนะครับ ใครตอบได้ยกมือ เนาะ จะพาขึ้นไปกันนะครับ